สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้าเชิญแล้วครับ
น็อทT-REXครับผมพบกับพวกเรารายการ
ต้าหิว
พี่จัดให้แต่วันนี้คุณแม่จัดให้
เฮ้ ย แม่จะได้เรียน
มีอะไรบ้างน้องต้ามีอะไรบ้าง
โอ้มีอะไรเนี่ย อันนี้เป็นส้มตำใช่ไหมพี่แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาโอ้มาเป็นตัวเลยนะ นี่ก็ปลาตะกแตน
อิ่มทีเดียว ทอดตั๊กแตน
ไม่เคยกินเลยเนี่ย
ต้าไม่เคยกินทอดตั๊กแตนครับ
พี่เคยกินไหม
พี่เคย
อ๋อ
กินบ้าง
เอามาสอนได้กินเนาะ
ลุยเลยไหม
วิโรจน์นะหิวข้าวแล้ว
มา
เอาอะไรก่อนนี้ส้มตำก่อนเลย
งองงอง
บึ้มๆแต่ว่ากินพริกไม่ได้แต่ก็อยากกินอยู่นะ
สวบสวบเลยสวบเลย
สอบเลยไป
สวบเลยเขา
ครับ
สวบ
อืม
เป็นไง ในการบ่ โอเค
มีถั่วด้วยแบบอร่อยมาก
โอเคโอเคคำปม ว้าว
แต่เหมือนรอบนี้จะเผ็ดมากนะ แต่นี่ได้อยากลองอันนี้กินยังไงพี่
ข้าวจานเหรอ
ใช่ครับ
เห็นหลวงเห็นหลวง
กินเป็นตัวเหรอ ต้องเอาขาออกไปดิ
กินหมดเลย ตังชวนชวน
เอ้ย อืม
อร่อย
มันนะ
อร่อย
อร่อยนะมันความมัน
กำลังไข่ นี่เราอยู่ไหนกัน
อยู่ทุ่งนาแล้วครับทุ่งนา
ทุ่งนาบรรยากาศมีควายมีอะไรอยู่ข้างหลังด้วย
อากาศดีมากวันเนี้ย
นานๆจะมาที
ทำเบิ่มๆเลยรอบเนี้ย
แฟนอร่อย
ขอกินขออนุญาตคำเบิ่มๆเลยนะครับ
ไม่ต้ารอกินตั้งนานใช่ไหมหิวข้าว
รอนานมากครับ <laughs> หิวมาก เดี๋ยวเวลาหิวจะกินให้นอนนะพี่
ค่อยๆกินไปเดี๋ยวก็หมดเอง
คำเบิ่มมากคำเนี้ย
จัดเลย
โอ้ยเบิ่มมาก
3 2 1ไป กึบกึบ จิ้มจิ้ม
ได้ feel สุดเลยพี่แบบลมเย็น
หางคงเหงา
ๆใช่ครับ ส้มตำนี่คือที่สุดเลยนะพี่ ของอีสานแบบโอ้ ปลาร้านัวๆเนาะ ขาดไม่ได้จริง
เป็นอาหารประจำภาคไปแล้วนะ
แต่อร่อยนะเนี่ยไม่เคยกินแต่อร่อยรายการเลย
มีกัง
อืม
มีข้าวเหนียวด้วย ด้วยช่วง
กินหน่อยครับตันไก่เนี่ย แกะไง ดึงเลยขานี่โอ้
ขาเบิ่มเบิ่ม
ขาเบิ่มๆเลย
ต้มไปเปื่อย
เปื่อยมากครับทุกคนแบบหลุดเลยเนี่ยกิน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตรงนี้
แบบนี้ต้องรูดนะอย่างเงี้ย
ใช่ไหมจิ้มกัน
รูดคำเดียว
อร่อยมากทุกคน อร่อยกว่ากินอยู่แบบในบ้านเนาะที่ไม่มีอากาศลมอย่างเงี้ย
เออ ลมมันเย็นไง
มันคนละ feel พอมี feel แบบเหมือนเราแบบอยู่ทุ่งนามันก็ได้แบบความอร่อยเพิ่มขึ้นมานะไม่ใช่แบบอร่อย เล่นๆนะ ได้เพิ่มจริง มาเพิ่มครับ อืม
มาให้มาหน้าเนาะตาเนาะเฮา คิดฮอดสมัยเด็กน้อย หาอะไรแง่อะไรหยังเนาะ
รู้เลยพี่คำเนี้ย
เอา
อืม
ยอด แล้วก็แตนก็เลี้ยงเองใช่ไหม
นะครับ
แม่เลี้ยงเองแล้วเอามาทอดกินเอง
สนใจติดต่อช่องได้นะ
มีขายด้วยช่วง <coughs> แต่ว่าช่วงนี้ไม่แพงนะตั๊กแตนกำลังลงแต่ก่อน ไข่ตั๊กแตนกิโลละหมื่น
อืม
19,000เอ้ยประมาณ19,000ถึง10,000เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้ว จำไม่ได้ว่ากิโลเท่าไหร่วะกิโลละ2,000เนี่ย ขีดละ250
อืม
คิดว่านะถ้าจำไม่ผิด ลงแบบลง มากๆเลย
เลี้ยงยากไหมพี่ เลี้ยงยากไหม
ไม่ยากครับแต่ว่ามันกินเยอะมันกินพวกหญ้าพวกอะไรเยอะ
อืม
ปรุงเพิ่ม
นะครับ
สุดยอด
ของดีของดีภาคอีสานครับพี่น้อง โอ้เผ็ดเผ็ดจนแบบ น้ำมูกไหลเหรอ อร่อยกว่าหาไม่ได้แล้วนะอร่อยกว่าเนี้ยของอร่อยในอีสานเนี่ย
แต่ว่า ช่วงนี้มันนี่เป็นช่วงอึ่งไข่
อึ้งครับ
หน้าฝน เดี๋ยว
อาจจะมีอึ้งเนาะ
คลิปหน้าคลิปหน้า คลิปหน้ากินบ่กินอึ่งบ่
แต่ผมกับบ่กินอึ่งนี่ผมกินบ่เคยกินเหมือนกัน
บ่กินอึ่ง ไข่มันกินบ่
ใครเคยกินนะครับแต่ว่าตัวอึ่งอ่ะบ่เคยกิน
ตัวอึ่งบ่กิน คือกัน
งั้นก็ไม่ต้องทำ
เฮ้ยทำก็ได้เธอมากินตัวมันเขาจะกินไข่
เขา เธอ ฉี่ออกข้างใน
อยู่ข้างในเหรอยังไงอ่ะ
มันมีเครื่องในอร่อยมากแล้วก็นิ่มมาก
อุ้ยเปื่อยๆ
อืม
อือหือ
ตับอร่อยมาก อันนี้แบบนิ่มมากเลย
นิ่มจริง
มาชิมนะ ชิมอีกรอบชิมแล้วแหละ อุปสรรคเล็กน้อย
ไก่คำโต
อืมโหคำนี้นี่อิ่มเลยนะเนี่ยอิ่มได้เลยเนี่ย
โตครับ3 2 1ไป อือหือ
รสชาติไงพี่
ลำปากลำคำ
<laughs> ผักก็สดๆเลยเนี่ย ผักสดเวอร์
งำบ่ได้
เป็นไง
เติมปากพวก
<laughs> คำใหญ่โหดไว้
ทำไงพวก
โอ้พริกเบิ่มๆ กินเลยตั๊กแตนกินไม่เป็นนะครั้งแรกแต่อร่อยมาก อืม
คืนนึงเลยวะเนี่ย ใช่บ่ มันเปื่อยแต่มันก็ไงมันคำโตเกินไป โอ้แซ่บแซ่บ
ยิ้มทองไปจนเศร้าแล้วมื้อนี้
<laughs> หิวหลาย
หิวหิวแล้วครับ
เนี่ยคือว่าบ่เคยกินก็ใส่เอาใส่เอา
ก็ติดใจร้าย แซ่บไปดี
เต็มปากเต็มคำ ลองเบิ่งกันดู
สายแก่งมันกินได้ทุกอย่าง โอ้
ตั๊กแตน
คำนี้เบิกไม่ได้
ส้มตำ ยั่วๆ แต่เกาเขาเบื่ออยู่
<laughs> จับไปสองนะ
มาเบิดแล้ว นี่อยู่ครับผม
ไงพี่เข้ากันไหมตั๊กแตนกับส้มตำ
ใช่
เคยกินไหมครับทุกคนตั๊กแตนทอด ได้น้องมาลองไหมลองตั๊กแตนไหม
การ ชิมตั๊กแตนมึง
นี่มันจิ้มข้าวเหนียวมันตายกิน
อืมลองกับเข้าใจว่า
หลายปวด
เฮ้ย
จานติดคอ เห็นของกล่องมันนี่เห็นในกล่องปะ มันนี่ที่ป้อนมันนี่เขามานี่
มีข้าวของเงี้ยด้วยอ่ะ
ลองเข้ามา
นี่ครับทุกคน
แม่หัวเราะอ่ะ
เนี่ยปวดเดี๋ยว
มันบ่ค่อยชอบ
เอากินเองกันนะ
เข้าก่อน
เอาตั๊กแตนออกค่ะนิดนึง
อร่อย
นะคะ
หมักอร่อย
ไม่มาคือกินอ่ะ อืมเกาค่ะ
ตัวก็ไปดัดเขียวเข้าไป อะไรวะ
อืม
ไม่เป็นไรครับผมน้องเพิ่งทำฟันมาเนาะมันก็เลยเคี้ยวไม่ค่อยได้ของพวกเนี้ย
โมม วันนี้ไข่ไก่ต้มน้ำปลา ไข่ต้มน้ำปลาอร่อยมาก
อันไหนไฮไลท์พี่
ส้มตำไฮไลท์
ส้มตำเลย <laughs> ส้มตำตลอดกาล
รสชาติส้มตำเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยนัวกำลังดีไม่เผ็ดมาก
ไปทำ
ใครทำคะ
แค่ตำหรือไม่หน่อย
เอ
แค่ตำเหรอ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม
เจ๊แพรทำเอง
คลิปที่เราเอง
แล้ว
ไม่เผ็ดมาก
ไก่แม่เป็นยังไงบ้างคะ
ไข่อร่อยมาก มากมาก
แซ่บแห้งเลยบ่วันนี้ บรรยากาศก็ดีวันนี้
ชิมไหมชิมไหม
อิ่มแล้วเนี่ย
มีกุ้งด้วยนะคะเอาไหมคะ
กุ้งเต้น
พักไปก่อนอันนี้ก็จะกินมาเบิดแล้ว
มันเป็นคลิปหน้ามั้ง
มันหลายผด
โอ้ไตเบิ่มๆเลยนี่ ไตก่อน เปื่อยมาก
ไอ้บ่รู้เดี๋ยววันนี้มันคืออย่างแต่ว่าคนมากเลย
ไอ้ข้างในกระดูกไปมันมาคืออะไรผมรู้
มันมีอยู่ใน
มีใครรู้ไหมทุกคนบอกหน่อยดิ
มีน้ำไก่ทอด เจ้าดังเจ้าหนึ่งแต่มี
กินตลอดผมจะบ่หูจักซื้อกัน ผมว่าเราควรทำปลาร้าออกมาขายเลย
มาเลย สดไม่หน่อย
ชิมไหม
อยากชิมสักคำ
กุ้งเต้นเต้นอยู่ไหม
เต้นอยู่
อู้
แพ้กุ้ง
ผมว่าสดเกิน
ไม่กินเยอะไม่ได้แพ้กุ้ง
เราเป็นชายแก่งแล้วเรากินได้ทุกอย่าง
เอานี่นี่นี่
ไปไป สดๆเลยยังดิ้นอยู่เลย
เดี๋ยว
รสชาติเป็นยังไงคะ
สมเนาะ
เรา
ส้มประกอบไงแซ่บแซ่บหอมหอมประกอบ
กินได้ยังไง เต็มท้องปึ๊บ
โอ้นั่นนั่นเอียดเลย
ได้
โชว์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 
นี่ทุกคนไอ้ข้างในเนี่ยมันคืออะไรทุกคน
ใครรู้ใต้คอมเมนต์เลย
มันอร่อยมากนี่
คอมเมนต์ทางใต้เลยนี่ใครรู้นี่บอกให้มันยังแสบมันมีขายแยกว่ะบ่หนามีเนาะ
ข้างหลังมีอ่ะ มันแบบไม่หลายนะ
คลิปหน้ามีแพลนจะทำอะไรกินคะ
ทำอะไรเรา
นั่นแหละดิ
ยังคิดไม่ออกแต่ว่าต้องรอติดตาม
ทำมาอย่างนี้ อยากให้ทำอะไรดีกว่าคนดูอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากเห็นอะไรอยากให้กินอะไรแบบ
ต้องถามมือตัดอะตัดเสร็จยัง
<laughs> คลิปแรกยังไม่ลงเลยนะ
คลิปแรกยังไม่ลงเลย ทำคลิป2แล้ว
ต้องคอมเมนต์มาเยอะๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ดู พี่ต้ากับพี่น็อต T-REX นะคะ กินอร่อย
เดี๋ยวกินให้มันอร่อยกว่านี้อีกเนาะ
เปิดตอนกลางคืนนี่
งบเลย
โอ้โห น้ำลายแตกกันทีเดียว
นี่ก็กินสมตำแล้วจะกินเหล้าอีกขนาดไหน
เสียงขวดเหล่านี้ดังอีดเลย
คลิปหนาได้
เฮ้ย
คลิปหนาเป็นกับแกมเลยเด้เป็นเป็กเป็กเป็กตังเล็กน้อยนี่
เฮ้ยเราเรียกเหล้าไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนเราต้องเรียกว่า
น้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร น้ำมะตูมน้ำมะตูม
น้ำมะตูมไม่ใช่น้ำแก๊กฮวย
เอาเก๊กฮวยเบียร์ไง
แก๊กฮวยเหมือนกว่า
เก๊กฮวยเป็นเบียร์ไง
อ๋อเอา
เราเป็นน้ำมะตูม
น้ำข้าวหอม
มันก็หอม ตะกแตน
วันนี้มันถ่ายอยู่ไหน บอกยังหน้าไหน
นา
บอกเขา
ชื่ออะไรนะ KITA ฟาร์ม
กีตาฟาร์ม
นาไม่หน่อย
น่าคิดอะ
ตั๊กแตนนี่ก็ของ KITA ฟาร์ม อีกมากถึงแล้วตั้ง
เชื่อทีละ
เบิ่งมึงได้วะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้ก็
นะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง
ตาชาแนล
ต้าชาแนลครับ แล้วก็ผมน็อตทีเล็กฝากด้วยนะครับ
นะครับ
เจอกัน
บ๊ายบาย
คัด